Check it out.
สวัสดีครับ ผมอุดรโอซีเบต้านะครับ หนึ่งในทีมงาน 700 Plakad Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยสวยนะครับ วันนี้นำ Red Copper Star Tail นะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆ ตัวนี้ปลาสีแดงฉ่ำมากเลยนะครับ ตะเกียบเดียวนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ ชายน้ำตัดตรง หางโตนะครับ กระโดงเต็ม ปลาตัวนี้ขนาด 1.4 ค่อนไป 1.5 แล้วนะครับ ปลายังโตได้อีกนะครับ หางก็ยังโตอีกเต็มที่ได้เลยนะครับ สวยมากครับ Red Copper Star Tail คู่นี้ เพื่อนๆแชร์ไปที่หน้า Facebook เป็นแบบสาธารณะนะครับ ผมให้ตัวเมียคู่ไปเลยนะครับ เอาไว้ไปทำเลยนะครับ รับรองมีจำนวนนะครับ สีชัดเจนมากครับ เกล็ดก็สวยมากครับ ปลาตัวนี้ไม่มีที่ติเลยนะครับ ยังเป็นปลาหนุ่มๆอยู่นะครับ เพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าชอบ เปิดที่ 100 บาทนะครับ บิดเท่าไหร่ก็ได้ ลงท้ายด้วยศูนย์ครับ มีค่าจัดส่งเพียง 80 บาทนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ช่วยกดติดตามช่อง 700 Plakad Team ของเราด้วยนะครับ พร้อมทั้งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ